สวัสดีครับ ตามปกติแล้ว Samsung Gear VR ออกแบบมาให้เล่นกับแอปที่โหลดจาก Oculus Store เท่านั้น ไม่รองรับแอปจาก Google Play Store เวลาที่เราเสียบโทรศัพท์กับ Gear VR หน้าจอจะสลับเข้าไปยังโหมดของ Gear VR ทันที ไม่ว่าจะเปิดแอปอะไรไว้ หรือเปิดแอปของ Google Cardboard หน้าจอจะถูกปิดไปโดยอัตโนมัติ เล่นไม่ได้ แต่ข่าวดีคือ ตอนนี้มีวิธีแก้ไขแล้วครับ เป็นวิธีง่ายๆ ไม่ต้อง root เครื่อง ไม่ต้องดัดแปลง Gear VR ให้หมดประกัน แค่เปิด Google Play Store แล้วหาแอปชื่อ Cardboard Enable for Gear VR ราคาบ้านเราก็ไม่แพงครับ แค่ประมาณ 25 บาทเท่านั้น ซื้อเสร็จก็แตะ Open แล้วตั้งค่าการใช้งานครั้งแรก ด้วยการแตะ Enable Device Administration จากนั้นแตะปุ่ม Activate ด้านล่าง การตั้งค่านี้จะทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวครับ หลังจากนี้เราสามารถใช้งานได้อีกโดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม จากนั้นแตะ checkbox เลือกครับ แล้วแตะ Confirm รอสักแป๊บหนึ่ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งาน หลังจากนี้ถ้าอยากใช้โหมดไหนก็แค่เปิดแอป แล้วแตะไอคอนของโหมดนั้นๆ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราไปดูผลลัพธ์กันครับ ว่าจะเปิดแอปของ Google Cardboard แล้วเอาไปเล่นกับ Gear VR ได้ไหม ชอบแอปไหนอยากลองแอปอะไร เปิดลองได้เลยครับ เอาละครับ แอปเปิดขึ้นมาแล้ว ลองจับไปใส่ Gear VR กันดูว่าจะเป็นยังไง ได้ผลครับ ไม่มีเสียงเตือนการเข้าโหมดของ Gear VR ภาพและเสียงของเกมที่รองรับสำหรับ Google Cardboard ก็ยังคงเล่นไปตามปกติ การเอา Gear VR มาเล่นเกมสำหรับ Cardboard มีข้อดีคือเราได้มุมภาพที่กว้างกว่า สมจริงกว่า ใช้ Touchpad บน Gear VR สำหรับแตะหน้าจอได้อีกด้วยครับ ทีนี้พอเล่นเสร็จแล้วเอาสมาร์ทโฟนออกมา หน้าจอก็ยังแสดงภาพไปตามปกติ ได้ผลครับ เวลาที่จะกลับไปเล่น Gear VR ก็แค่เปิดแอป แล้วแตะไอคอนของ Gear VR ง่ายสุดๆครับ แอปนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ใครที่มี Gear VR ต้องมีไว้คู่เครื่องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
The National Weather Service has issued a severe weather.